พี่คุณหมอเขียนอะไร
อะไร
พออ่านออกเปล่าพ่อ
แฟนชายเฮ้ยไม่ได้ลูกพ่อเป็นผู้ชายจะมีแฟนผู้ชายไม่ได้พ่อไม่ใช่ตุ๊ดไม่ใช่เกย์
ไม่ใช่อย่างนั้นพ่อ
ยังไงลูก
แฟนชายอันเนี้ยไม่ได้หมายความว่าอย่างที่พ่อเข้าใจ
ยังไง
แฟนชายเนี้ยหมายความว่า ไอ้เป้าหมายแรกที่เราคิดกันไว้นะพ่อแผนแรกของเราเนี่ยมันไม่ได้ผลใช่ไหม
ไม่สำเร็จ
เราก็ต้องวางแผนสอง แผนสองของเราน่ะมีชื่อว่า เพิ่มจุดขายพ่อ
เพิ่มจุดขาย
ใช่
เฮ้ยจุดขายว่ากันทีหลังตอนนี้เพิ่มจุดแข็งให้พ่อได้ไหมแม่บ่นทุกวันเลย
พ่อเอาเรื่องนี้ดิพ่อนี่ผมจริงจังเลยนะพ่อ
ครับผม
มันหมายความว่าเราก็จะต้องแยก กัน4คนไปขายกันแต่ละจุดพ่อจุดหนึ่งพี่ไส้ติ่งจุดหนึ่งแม่จุดหนึ่งเราจะได้ถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างทั่วถึงไงพ่อ
อ๋อคนละจุด4คน4จุด
ใช่
เอ็งอธิบายเงี้ยพ่อเข้าใจเอ็งก็รู้อยู่แล้วพ่อเงื่อนเป็นคนบ้านนอกคอกตื้อสะดือจุน <laughs> พ่อไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรลูกเอ้ย
พ่อผมก็รู้อยู่ว่าพ่อโง่พ่อ้
โอ ยอย่าใช้คำว่าโง่บอกพ่อไม่ค่อยฉลาดพอแล้ว
ผมล้อเล่นนะพ่อ
อ้าว โอ้ยมาใหม่ๆเลยนะ เฮ้ เย็นเย็น
เป็นไงบ้างพ่อ
โอ
ดี้แล้วพ่อ
ขายดีนะลูก เอา ฮะ สุดยอด แหนมครับแหนมครับสดๆใหม่ๆเลยครับแหนมกำลังได้ที่เลยเปรี้ยวกำลังดีเลยครับ แหนมครับ
แหนมไหมครับ แหนม แหนมครับมีแบบเปรี้ยวแล้วไม่เปรี้ยวฮะ เออ
เปลี่ยนนะพี่
เออดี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 
โอเคไหมพี่เป็นไง
เออ เอาไปไป โอเค เอ้ยเป็ดเตา เอ้ย โอ้ อร่อยยัง
แหนมจ้ะแหนม
แม่
ฮะอุ้ยมาแล้วเหรอลูกอุ้ยเออดีมากเลยลูกเดี๋ยวเอาไปขายใหม่นะ อันจ้าขอบคุณมากจ้า โอเค แหนมค่ะ แหนมอร่อยอร่อยสดเลยจ้า
แหนมไหมครับแหนมแหนมไหมครับ ถ้าซื้อตอนนี้แถมพริกแถมขิงดองฟรีๆแหนมอร่อยอร่อยไหมครับ อ้าวเจ๊แหนมสักชิ้นไหมเจ๊
ไปโน่นซื้อให้กิน
ได้ จะจัดไปให้เต็มๆเลยนะ
เออดีดี เฮ้ยว่าแต่ฉันเหนื่อยแล้วอะขอพักก่อนนะ
เดินมาแค่นี้เหนื่อยแล้วเหรออ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อน้ำก่อนนะเธอเอาอะไรปะ
อืม ไม่เอาดีกว่ารอกินของเธอดีกว่า
ดีแล้วเธอจะได้ประหยัดตังค์ โอ้ยบ้านกระลำกระรวยมากินกับฉันอีก โอเคเห็นแกเป็นเพื่อนเดี๋ยวไปซื้อมาให้นี่รอแป๊บนะไอ้จิ๊ก
โอเค
อ้าว สวัสดีครับคุณใบตอง
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ผมดีใจมากเลยนะครับที่ได้เจอกับคุณใบตองที่นี่อีก ผมคิดว่านะมันเป็นเรื่องที่แปลกนะคุณใบตองเพราะว่าถ้าหากว่าเราเจอใครเนี่ยบ่อยๆครั้งเขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนบุพเพสันนิวาส
หืม
จริง
บุพเพสันนิวาสใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
การที่เราสองคนมาเจอกันมันคงเป็นบุพเพสันนิวาส
ใช่
งั้นรอเดี๋ยวนะคะ สมศรี สมศรีมานี่สิ สมศรี
อะไรสิโอ้ยเรียกอยู่นั่นแหละโมดน้ำมาแล้วอะ
มานี่ มีคนชอบเธอน่ะ
โอ้พี่เขาชอบฉันด้วย
นี่ คุณหมอเขาจีบเธอน่ะ
หมายความว่ายังไงครับคุณ
ก็คุณหมอเป็นคนพูดว่าการที่คนสองคนมาเจอกันน่ะมันคงเป็นบุพเพสันนิวาสไงคะก็คุณหมอก็เจอสมศรีไงคะ
<coughs> ขอโทษนะถามฉันสักคำไหมฮะว่าจะชอบหรือเปล่าแล้วเนี่ยนะให้เกียรติฉันด้วยฉันน่ะเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยฉันก็เลือกนะ
หรือว่าจะไม่เอา
เอา ฝากน้ำด้วย เดี๋ยว ขอดูแหนมหน่อยดิป้าอะไรงาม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 แบบ อยู่ตรงนี้ก่อนมันจะยัดเยียดมาเป็นผัวให้แกเอง ว้า
<laughs> ดูสิโอ้วิ่งหนีป่าราบเลย
ผู้ชายเลยก็ไม่รู้หล่อหล่อหล่อหมดจนหยดสุดท้ายเลยนี่
แกเนี่ยไม่เว้นเลยนะ อะไรยะ
หอมหอมหอมเตะจมูกเบี้ยวเลยนี่ นี่แหนมใช่ไหม
ใช่สิ
แหนมที่อื่นเนี่ยนะอุ้ยนี่ใบตองเท่านี้แต่ไอ้นั่นแต่อี นิดเดียวแต่ว่าที่เนี้ย ให้บักเอฟมากเลยนี่
ไหนลองชิมดูสิ
ก็ต้องขอชิมหน่อยละกันเนาะอุ้ยฉันกินมาทั่วเจ็ดย่านน้ำแล้วที่เนี่ยอร่อยแน่เพราะว่ากลิ่นหอมหอมอร่อยแน่
อร่อยเหรอ นี่
รสชาติหมาไม่แดกเลย